เคียงแทน
นะคะส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเรื่องราวของหญิงสาววัย18ปีที่มีแฟนหนุ่มอายุ23แล้วแฟนหนุ่มมานอกใจ
ครับ
เธอตามไปหาถึงบ้านแฟนหนุ่มขอคุยขอเคลียร์ด้วยหน่อยแต่กลายเป็นว่าถูกแฟนหนุ่มคนนี้ทำร้ายร่างกายนะคะล็อกเธอขังเธอเอาไว้ในบ้าน3วัน
อืม
ยึดมือถืออะไรเอาไว้ไม่ให้ติดต่อใครเลย
ครับ
แล้วคือเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ที่ถูกทำร้ายอะค่ะเอาเรื่องมาโพสต์ในโลกออนไลน์บอกว่าคดีมันยังไม่คืบหน้าแล้วมีคลิปจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ก็นั่นไงสีขาวอะ ข้างๆหมอ ก็นั่นไงสีขาวอะ ข้างๆหมอ
โอ้โหจังหวะที่ผลักอกจนน้องผู้หญิงหงายหลังล้มกระแทกพื้นไปมันแรงมากนะคะคุณผู้ชมถูกตบหน้าผลักหัวแล้วผลักอกไปแบบนี้โอ้โห
ครับ
ถามว่าใครถ่ายคลิป น้องสาวของผู้ก่อเหตุค่ะ
อืม
เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่า ในห้องห้องนี้จะมีผู้หญิงสูงวัยนั่งอยู่ด้วย
ครับ
หมายความว่ามีผู้หญิงสูงวัยนั่งอยู่มีน้องสาวของผู้ก่อเหตุอยู่ด้วยไม่มีใครช่วยเลย
อืม
คนนึงก็ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ย ดูสิ
ครับ
เรื่องนี้นะคะถูกนำมาเผยแพร่โดย Facebook ที่ชื่อว่าฟิลถิตาพร เธอเป็นเพื่อนของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายอะค่ะ เธอบอกว่าเพื่อนสาวของเธออายุ18คนนี้ขอเรียกชื่อว่าไมค์ก็แล้วกันถูกอดีตแฟนหนุ่มขอเรียกว่าในบิวก็แล้วกันอายุ23ทำร้ายร่างกายในบ้านเช่าย่านบางกรวยนนทบุรีนะคะเจ้าของ Facebook มีภาพมีคลิปโพสต์เอาไว้สาเหตุที่โพสต์ก็เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตุลาคมอ่ะจนวันนี้จะสิ้นปีอยู่แล้ว
ครับ
คดีไม่คืบค่ะ คดียังไม่คืบหน้าเลย คุณผู้ชมเดี๋ยวดูหลักฐานนิดนึงนะคะจะมีรูปถ่ายร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายจากการที่น้องมายถูกทำร้ายอะค่ะเนี่ย โอ้โหรอยเป็นจ้ำม่วงใหญ่แบบนี้นะคะ มีรอยหลายจุดอันนี้ที่เท้า นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงดูไปเรื่อยๆนะมีแผลตรงไหนยังไงบ้าง
อา
ดูสิคะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบนี้ปากแตกนะคะแขนมีรอยจ้ำขนาดใหญ่ด้านหลังถูกกระแทกจนช้ำที่คอฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีรอยช้ำต้นขาด้านหน้าด้านหลังโอ้โหรอยฟกช้ำเต็มไปหมดนะคะ
ครับ อืม
และประเด็นเดี๋ยวให้ดูมันจะมีลักษณะที่ว่า
ครับ
กลางหน้าอกของน้องอ่ะ มีรอยมีดกรีด ยาวเกือบ30เซนรอยนี้ค่ะ รอยนี้ อดีตแฟนหนุ่มของน้อง
ครับ
ทำร้ายน้องคือตั้งใจกรีดนะคะคือเหมือนพูดว่าไหนๆก็จะกลับและเดี๋ยวทำตรงนมให้สุดไปเลย
กรีดเลย โอ้โห
ใช้คำพูดแบบนี้แล้วกรีดกลางอกน้องเลย
เออ
เราส่งคุณวีรยุทธ์ปราณีทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนน้องมายที่ถูกทำร้ายนะคะ ขอเรียกชื่อเพื่อนคนนี้ว่าน้องฟิลนะคะอายุ18เท่ากันฟิลบอกว่าฟิลอยากจะเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยก็เพราะว่าคดีมันผ่านไปตั้งหลายเดือนแล้วทำไมยังไม่คืบ ฟิลบอกว่ามายเนี่ยเริ่มคบกับในบิวกลางเดือนกันยายน
ครับ
จากนั้นมายจับได้ว่าในบิวนอกใจ ไปหาในบิวที่บ้าน20ตุลาคมเพื่อไปคุยและอยากจะบอกเลิก มายโทรศัพท์บอกฟิลนะว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับบิวนะแล้วก็บอกหมดเลยว่าจะไปที่ไหนที่ไหนยังไงบ้างแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นติดต่อมายไม่ได้ จนมารู้ว่าวันที่มายตั้งใจไปบอกเลิกถูกในบิวทำร้ายร่างกายแล้วก็จับขังอยู่ในบ้าน3วัน จากนั้นต้องอาศัยช่วงที่ในบิวออกจากบ้านไปซื้อหมูปิ้ง ตี 5ของ23ตุลาคมแอบหนีออกมา มายแอบหนีออกมาแล้วไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
ครับ
พอมายออกมาได้โอ้โห มายมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าในบิวยึดมือถือ ดึงซิมมือถือออกติดต่อใครไม่ได้ ทำร้ายร่างกายจนเธอต้องกราบเท้าเพื่อร้องขอให้หยุด
กราบเท้าเลยนะ
พอกราบเท้าเสร็จในบิวทำยังไงรู้ไหมเตะเสยเข้าปลายคาง
อุ้ย
แล้วก็ใช้ชั้นวางรองเท้าที่เป็นโครงเหล็กอะค่ะ
เออ
ฟาดใส่ไม้
โอ้โห
จับหัวโขกผนังบ้าน จนผนังยุบอะค่ะผนังเป็นเหมือนไม้อัดอะผนังยุบไปเลย
เออ ครับ
วันสุดท้ายในบิวเอามีดปาดเนยกรีดกลางอกของไม้ แล้วก็พูดว่าไหนๆก็จะกลับบ้านใช่ไหมขอทำนมให้ถึงที่สุดไปเลยแต่ขึ้นมึงกูนะ
เออ
แบบนี้ค่ะ ช่วงที่ไมค์ถูกขัง3วันน่ะน้องฟิลบอกว่าพยายามจะไปช่วยเพื่อนออกมานะคะแต่ช่วยไม่ได้
ครับ
ส่วนคลิปเหตุการณ์ที่ไมค์ถูกทำร้ายน้องสาวของในบิวเป็นคนโพสต์
เอาเลยฮะ
Facebook แต่สาเหตุก็คือเขาอยากด่าพี่ชายเขาเองว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้พี่น้องคงทะเลาะกันอะ
อืม
แล้วน้องก็เลยแบบโอ้โหโพสต์ภาพพี่ที่ก่อเหตุอะไรไม่ดีเลยอะไรแบบเนี้ย
คือตอนนั้นก็ไม่ได้เข้ามาช่วยแต่ว่าถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์
ตอนนั้นไม่ช่วย ใช่
แม่
ทีนี้ค่ะคือก่อนหน้านี้ได้ข้อมูลมาว่าแฟนเก่าของในบิวก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ
เหมือนในบิวทำแบบนี้กับแฟนหลายๆคนน่ะ ทีมข่าวก็ถามเพิ่มว่าเอ๊ะเราสังเกตจากในคลิป เหมือนกับก็มีน้องสาวที่ถ่ายคลิปเนาะน้องสาวในบิวแล้วก็มีผู้หญิงที่สูงวัยอยู่ด้วยทำไมไม่มีใครช่วยน้องเลย
ใช่ฮะ เนี่ยนั่งอยู่อีกคนหนึ่งเนี่ยขวามือ
ทำไมไม่ช่วยเดี๋ยวให้ฟิลเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาแบบว่า เขาเหมือนเขาคุมสติตัวเองไม่อยู่อะค่ะ
อืม
เขาทำได้แม้กระทั่ง
อืม
คนในครอบครัวค่ะประมาณนั้นนะคะ
อืม
หมายถึงคุณย่านั้นเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้ว เพื่อนได้บอกไหมว่าคนในบ้านเนี่ยได้พยายามช่วยไหมห้ามไหมหรือยังไง
ก็ แรกๆไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะอันนี้ถ้าที่หนูฟังเพื่อนหนูมานะคะ
ค่ะ
แรกๆไม่ได้ช่วยแต่ว่าเหมือนแบบว่าพอตัวฝั่งบิวอะค่ะเขาทำแรงขึ้นแรงขึ้นก็จะมีพูดบ้าง
พูดบ้าง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าผู้ชายนี่คือทำเพื่อนหนูบ่อยเหรอลูก
ก็อยากจะลากมากระทืบตอนไหนก็ลากออกมาเลยอะค่ะ
ในช่วง2-3 วันนั้น
ใช่ค่ะ
เขาคบกันนานไหมคะ
อ๋อ
แค่เดือนกว่าๆเองค่ะ
ทีนี้ค่ะช่วงเที่ยงวันนี้
ครับ
น้องมายคนเจ็บนะคะ
เหมือนเขาคุมสติตัวเอง
พร้อมด้วยคุณแม่และน้องฟิลที่เป็นเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็ไปพบกับตำรวจผู้กำกับสภ.บางกรวยอะค่ะไปให้ปากคำเพิ่ม
ครับ
ทีนี้ค่ะก็ใช้เวลาให้ปากคำอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันพม.ของนนทบุรีก็มาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเพราะว่าน้องก็ยังเป็นเด็กนะคะเยาวชนอายุ 17-18 แม่ของน้องยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกลัวว่าจะกระทบกับรูปคดียืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดบาดแผลของน้องตอนนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นและครอบครัวจะดูแลน้องค่ะ
เพราะว่า
อ่า
พ่อแม่ให้ความรักน้องอยู่แล้ว
อืม
น้องพลาดไปโอเคไม่ได้มีปัญหาใดๆพ่อแม่รับได้แต่เรื่องอื่นเอาเป็นว่าเอาแบบที่หนูบอกเนาะขอ
ค่ะ
แม่ครับแล้วคู่กรณีเขาได้
พื้นที่ให้น้องอยู่
อืม
ติดต่อมาที่แม่บ้างไหม
นั่นสิคะ
อันนี้เขาคือตอนนี้ยังไม่เจออะไรเนาะเดี๋ยวรอตำรวจเขา
หรอ
เขายังไม่ติดต่อเลยมาเลยใช่ไหม
จัดการนะ ค่ะอันนี้หนูก็ไม่พร้อมคุยอยู่แล้วเพราะหนูไม่คุย
เราไม่คุยใช่ไหมเรายืนยันเลยใช่ไหม
นะคะ ค่ะยืนยันอย่างนี้งั้นหนูขอทางให้น้องไปสอบปากคำก่อนนะคะ
ครับครับ
แต่ว่าน้องมายก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเอาไว้สั้นๆอยู่เหมือนกันนะคะน้องมายคนเจ็บเนี่ยบอกว่าคบหากับในบิวก็เพราะว่ามีเพื่อนรุ่นพี่แนะนำแต่พอจับได้ว่าในบิวนอกใจก็เลยไปถามพอถามปุ๊บในบิวโมโหเลย
ครับ
ไม่พอใจเลยทำร้ายน้องอะนะคะขังเอาไว้ที่บ้าน3วันน้องหนีออกมาได้วันที่23ตุลาคมก็เลยไปแจ้งความแต่จนถึงทุกวันนี้คดีมันยังไม่คืบเลยก็อยู่อย่างหวาดระแวงอะค่ะเพราะในบิวก็ยังข่มขู่น้องตลอดนะจนน้องต้องปิด Facebook ปิด LINE หนีในบิวตามไประรานเพื่อนๆน้องด้วยจนทุกคนหวาดผวากันไปหมดค่ะ
เขาก็ไม่ยอมให้กลับบ้าน เกิดกักขังไม่ให้กลับบ้านทำร้ายร่างกาย คือมาโดนหนักสุดวันที่22ค่ะ เข้าวันที่22ก็คือโดนหนักสุดๆแล้วก็คือ โดนทั้งเหล็กฟาด โดนทั้งต่อยตีตบตี แล้วก็ ไม้ฟาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรามาโดนหนักสุดอีกวันที่23ก็คือจะโดนแทง แต่ว่าเหมือนประมาณว่าเขาแทงไม่เข้าตอนแรกเขาจะเอามีดอะค่ะมาตัดผม แต่ว่าหนูว่ากระชากมีดเขาทิ้ง แล้วเขาก็ไปหยิบมีดเป็นมีดปาดเนยอะค่ะ เป็นมีด ทาเนยอย่างเงี้ยค่ะ แทงมันที่หน้าอกแล้วก็กรีด
กรีดเลย
ใช่ใช่ค่ะอย่างนั้นแจ้งความไปตั้งแต่วันที่23ตุลาค่ะ
หลังที่เราออกมาได้นะ
ใช่ค่ะก็คือวันนั้นเลยก็คือวันที่หนีออกมาได้แล้วไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความเลย
ก็แจ้งความไว้เลย แล้วคืบหน้ายังไงมั่งตำรวจเขา
ก็ไม่มีการติดต่ออะไรเลยนะคะ
ตั้งแต่มาแจ้งความ23 ธันวานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือตำรวจสภ.บางกรวยก็นำกำลังไปที่ห้องเช่าแห่งใหม่ของในบิวอะค่ะที่อยู่ใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอบางกรวยแต่ไม่เจอตัวในบิว
ครับ
ไม่แน่ใจว่าในบิวอาจจะไหวตัวทันหรืออย่างไรนะคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าเตรียมจะออกหมายเรียกเพื่อให้ในบิวเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจหลังจากนี้ก็ต้องออกหมายเรียกอะนะ2
อืม
ครั้งถ้าไม่มาก็เป็นหมายจับหรืออะไรก็เป็นไปตามขั้นตอนแต่ยังไม่เจอตัวในบิวนะคะ
ครับ แต่คลิปหลักฐานมันชัดมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือต้องดำเนินการหรือว่าดำเนินคดีให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าดูพฤติกรรมเนี่ยยังไปข่มขู่ไประราน
ใช่น้องเขาก็อยู่อย่างไม่เป็นสุขอะค่ะทั้งตัวน้องเองทั้งเพื่อนน้องทั้งอะไรอะค่ะ
ครับ นั่นหมายความว่าตลอดเวลาที่เขาก่อเหตุอย่างนี้มาเหมือนที่น้องสาวบอกอ่ะ
อืม
มีแฟนกี่คนโดนอย่างนี้หมดอ่ะ
ใช่
พอเขาไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาไม่ได้ถูกดำเนินคดีเลยเนี่ยเขาก็คิดว่าทุกคนเนี่ยต้องกลัวเขาอยู่เรื่อย
ค่ะ
ขนาดคนในบ้านยังไม่กล้าทำอะไรอ่ะใช่ไหม
เขาก็เลยไม่เข็ดก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ